โอ้ใหญ่แท้เก้าเอาวันนี้
กดหัวมันลง
เดี๋ยวความเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอบตาพอดี
ไอ้ตัวนึงกูอยู่นี่
เออเอารอดตัวนั้นก้อนนั่น เอาไปว่างลงคุเลยกูว่าว่างกูมันถือน้ำแล้วเนาะ โอ้ย
เดี๋ยว
เอาเต็มถัง
เดี๋ยวจะเต็มมองได้
ไปเก้าตลาดน้องคู่เฮา
จักเต็มหมองได้ พี่น้องผม เมาว่า50 บาทครับมื้อนี้ รุ่นกันนอนที่หมานว่าแต่ว่าเตรียมแล้วอุปกรณ์เฮาพร้อม บ่หน่อยๆนะครับ ตั้งเครื่องสูบเอาเลย พี่น้องผมมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันสิหมานมือบ่หมาน นะครับไปลุยกันครับผม เอาเริ่มจัดการ
เจ้าคิดว่าเป็นจะได้ปลาบ่น่ะ เอาไว้ซะดิ
มันเลียนเข้าไปแล้วว่าหั่นลุดๆเข้าไปแล้ว
จ่อไฟมา
นั่นๆๆห้อมเข้าไปอีกแล้วนั่นๆๆๆ
ปลาดุก
ปลาดุก <laughs> เข้าไปต่อหน้าต่อตาเลยว่าเลียนเขาหู
มันลุมหามันหยังไงดิ
มึงเอากล้องไว้ตั้งหันจานพวก
พุ่นน่ะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอามันกลับออกมาแล้วเอ้ย
ไปฮัดไว้ อีหลีดิ
จังว่ามันต้องได้อัดเนาะเพราะว่าครู
เขาอีกว่าหน่อย
เขาสู้ปีนะ
มันเข้าไปหลายแล้วอีนี่
ย่ามเขาจะก้นเอา
โอ้มันกลนบ่หอดนี่หัวหน้าเที่ยงสุดแขนมันนี่ก็จกเบิ่ง
โอ้ยคันว่าสุดแขนก็สบาย
โอ้ยหัวหน้าปลาคอยใหญ่
เอาลงไปเย็น เฮ้ย โอ้
อีหยังบัดคือเฮ็ดจังซั่นมันตาย
โอ้ยใหญ่คักแท้ว่ะ
โอ้
โอ้ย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 
ว่าซั่นมึงหาแนวไปอัด
โอ้ย
มึงระวังยังปลาดุกเด้อ
บุ้ยบาดบักใหญ่วันนั้นก็มีว่ะ
โอ้
เฮ้ยเอ้ยลุยไฟอีกแล้ว มีอีกอยู่บ่
โอ้ยผุ่นมันเข้าไปจนสุดแขนมันบ่หอดมันดิ
เดี๋ยวเอากระจกมา
เอออัดไว้จังขุดเอา
ซะเกิน
โอ้ยได้การครับพี่น้อง
ว่าซั่นมึงก้นหลุมไว้หั่น
ไปเสียเก้าเอาเงินไปจ่ายเจ้50 บาทนั่นเหมาหนอง
อย่า
เหมาหนอง50 บาท
ก็เหลือ20 บาท
เห็นแล้วปลาคอยใหญ่สองตัวแล้วละลัก
ว่ามันเข้าไปแม่
มันก็แล่นเข้าไปว่าหันเนาะก็เห็นอยู่
ปลาดุก
เอา เอาไปแล้วแต้มแรก เสียเก้า ดุกเป็นดุก
นี่เด้
ตั้งแต่ว่าหันได้สูบพี่น้องเอ๋ย เอาตอนนี้ก็ไปขายได้20 บาทแล้ว โอเค
แต่มันต่อโอ้ย
เอาเข้าไป ไปหัวหน้าเพิ่นกำลังติดตั้งทำงานเคียงครับผม ปลาดุก อุ้ย งัดขึ้นมานี่พี่น้องปลาดุกปลาดุก ปลาดุก สองดุกเลยวะ เอาแม่เก้า
เอาได้เลย เอาแบบนี้
อุ้ย แล้วเนี่ยมาจับวิ่งมา
จับหมดเลยเด้อ
ไปเข้าไป โอ้ยโอ้ยออกออกออก
แม่
นี่
อ้าว
โอ้ยออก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 เข้าไป นั่นโอ้ยออกออกออก เอาเข้าไปนี่
โอ้ยใช่
โอ้ยสองดุกเลยว่ะเอาใส่ถังนั่น
ยังไปหมุนเลยอยู่นะ
สองดุกเลยว่ะ หลังจาก5 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกพี่น้องผม ตอนนี้น้ำกระบกลงหลายเติบนะครับห้อมสิเบิดแล้ว น้ำเพียงแข็งๆนี่แหละพี่น้องผม เอานี่นี่นี่ก็
เอา
ปลาคอปลาคอ โอ้ยไปซ้ำ
เนาะ
พี่เดี๋ยว ใช่วะโอ้นี่ นี่
นี่ปลาดุก
ฮะ
มันลงไปวะ
เออ
ไปยัง
ได้แล้วเอา
ไปซ่อน
ได้ละไป50 บาทไปยังล่ะนั่นน่ะ
คุ้มค่า
แม่ติดแล้วเนาะยกได้เลย เนี่ยมันได้รัง ก็ต้องหักขา ว่าหัก หักก่อน
ไม่เห็นมันติดแมวน่ะ ก็ได้ปลาดิ
อู้มึง นี่
ยังเราก็คือเราใจแท้ ปลาควาปลาดุกเอาวิ่งน่ะวิ่งมันเนี่ย
ไอ้สวย ไอ้สวย เลิกแค่วะ
เอา จับสองมือตัววิ่งอยู่ใส่
เจ้าบางคนมันเป็นไปเหรอ โอ้ย นี่อุ้ย เขาบอกเขาดี
อ๋อมันได้หรอไปตัวไงมั้ง
ได้อยู่ดิ
ได้หานึงยังจวดจวด
ได้แล้วนะ
เอา กำเลยข้าววิ่งไปเลย
กูไปยังไม่เห็น
เอามันได้เด้อตัวใหญ่ปานนั้นเก้า
แต่ว่า ได้ยังเขาก็เห็นว่าตัว
นี่มันอยู่ซื่อนี่ ซื่อมือลงไปนั่น
อยู่ลองขามึง
จกลงไป ส่วนบ่ นี่มันอยู่ซื่อนี่อยู่ซื่อนี่ จกลงไปมันอยู่ในตมมันน่ะ
อยากได้ถังหนึ่งจานพวก
ฮะ
เอาถังไหมเนี่ย
เอามันได้ไหมเก้า
พกไว้ พ่อปะ
พ่อ
แต่ว่าตัวเรื่องนี้มันไหลลงมา
พ่อแล้ว
นั่นละปลาไม่ได้หันละเอียด เย็บ รับดินี่
รับรถ เรียบร้อย ปลากระเบิดพอดี
โอ้เป็นละน้อยอยู่ในหันมาจีหน่อย
คือว่าเอาถังลงมาให้ข่อยหัวหน้า
นั่นนั่นนั่นโอ้ เบิ่งมันหันหนามาใส่ห้องนั่นน่ะมันขึ้นอยู่
มันก็ซี่ไว้ไกลกันแล้วกูก็ไปว่าทันนะเนาะ
คอนใหม่ นี่แม่ มันขึ้นแบบนอนแบบนี้เลยบู
ดูนี่ครับ ปลาดุกปลาดุก
เฮ้ยป่ายางคุณแก่
ไอ้แท่งก็บวบช้ำแล้วเนาะ
อุ้ยเหยียบปะคอ โอ้ยเหยียบปะคอ นี่จับของซี
เออจกเงือบ
หมูมันสิวิ่ง
ไปเอามองมันตุยแล้วไป พุ่น เอาไปว่างลงคุเลยกูว่าว่างกูว่าถือน้ำแล้วเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวกู โอ้ยเจ็บกู โอ้ยสิยางไปเหยียบนี่
นี่ ปลาอะไรวะ
ไปเร็วโก้ไปเร็ว
นี่ไม่ใช่
เฮ้ยยิงมาเนี่ย ทั้งห้องก็พอได้ลงมาเนาะ
ตำขากู ตำขากู
หูเอียนบ่
ตำขากู
โอ้แม่นหู
ตำขากู
โอ้
เอา
เอามันเอาได้เก่าเลย
นี่แหละเดี๋ยวกู โอ้จับหน่อย
มึงจกเข้าไปเลย
บัว
ไว้ เอออยู่ในกวนนั่นละ
เนี่ย มานั่งอุ้ยไปทิ้งไง
กำเอาที่เหรอ เดี๋ยวเอาท่อนเนี่ยไปก้อนว่างเล็กกันนะเสียบไว้
ใส่ลง
ดึงออกมาจับเอาปลานี่
ดึง
เอาดึงไป
ไปเฮียบ่รู้ดิ
บ่เฮียดอก
นี่ สั่นบ่สั่นอี เฮีย ขอยังวะ
เดี๋ยวมันของไว้บัด
อุ้ยปลาดุก
ปลาดุก
นึกว่าปลาสอด เอา
เต็มโบกเลยจานวู
โอ้ย ตบจิตผมเล็ดคมตากู
ห่วยต้องให้มันเหียน
มันบ่ออกดอกเก่า
หาทางมาเซกันเอา
อุ้ยอุ้ยเฮียซ้ำ
บ่กล้าจับดอกปลาดุก ปลาเค็มตัวนั้นผู้เอาดอก
บ่
มันนั่งอยู่กับเขาเลย
นี่ ดุก
มันก็บ่ตายวะ
อุ้ย มันขิง
นั่นล่ะ คุณหมูตัวนี้แหงไง
โอ้ย
นี่ไปสุมัน
อย่าไปสุกมันไหมล่ะ
มันสิบาด
นี่ผู้ตัวอยู่ขาผู้ นี่ งูของไง
จับเอา
โอ้เอาไปขวาดีกว่า นี่ผู้
โอ้ใหญ่แท้เก้าเอาวันนี้
นี่ไหนวะ
วัดหัวมันลง
เดี๋ยวขวาไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอบตาพอดี
อุ้ยได้อีกตัวหนึ่งผู้อยู่นี่
เออเอาโลดตัวนั้นก้อนนั่น เอามันมาทางนี้ โดดใส่โลดนะ
ดูดิ
เขา
เจ้ากูเจ้ากูเจ้ากู อ๋อนี่ นี่น้องนี่บ่ นี่บ่ มึงก็หนีบ่ มึงก็หนีบ่
ไอ้เอาไปใส่คุเร็วๆนี่เฮีย นี่ โอ้บักใหญ่เลยว่ะ
นี่เอาตัวนี้ก่อน ไหนวะ อยู่ไหนวะ อุ้ยนี่นี่ บูซ้ำกันเลยบู
ซ้ำกันเลยว่ะ
ไม่ใช่ละ มันจะตายเหรอ ข้างได้ล่ะ นี่
อุ้ยโอ้ปลาเข็ง
จับทางนี้เนาะ
ใน
จับทางนี้เนาะ
โอ้ โอ้ ที่ต้มเต็มหน้า
อีบู
โอ้เป็นไงเดี๋ยววะ เอาใจ เออมันมึงจับตัวเก่าบ่ ยังล่ะ
จับตัวไหม เสียงไหมกันนะ เพื่อมันพอ
ก็คือทางสิพ่อดอกดิน
ห่วยมาสิพ่อเอา
หกรถว่าได้เครื่องอันนี้อยู่
50รถซ้ำซีบ
เอาแม่น
โอ้ยนั่นแหละเอายิงยิงยิง
จะปาดด่วนๆนี่เนี่ย
เอาทางใดเลย
ห่าง
ทางเดียว
ข้าวเอาไปเลย เดี๋ยวมึง
เอาเบิดเราบอกเก่าไว้ไหน
นี่
อู้ปลาดุก
อ๋อลงไปทาง
เล็กโต
พูดดังเป๊ะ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 เข้าไป
เอาไปยังไปซ่อน
เอามา
นี่พวกมันไม่ตอนหนึ่งดู
โอ้เอาตรง
ก็เดี๋ยวมัน
สองย่างกี่ไร สองนี่ว่า
โอ้พูดไปแล้วไปแล้ว
มันจะบักเลี้ยงอุ้ยหุย
ไปยัง
ปลาควางปลาดุกพวกระวัง
เบิดล่ะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ ไม่แง่ว่ะ
เล็กตัวละปะ
หลายตัวเลยดิ เอายังก็เหียปกลงมาพี่เย็น
มาไม่ได้ เอา
เอาวิ่งมาวิ่งมา
ไปเมียนนี่ดิ
เอาไปเที่ยวกันก็ได้นี่เที่ยว
ปลายังหู
กัน มีแต่ตัวใหญ่เว้ยเสียดายตัว
ปลายังหู โอ้ปลายังไม่ล่ะ อุ้ยนี่ ไปเคไปเค
ปลาเชน่ะเลยวะ
นั่งอยู่นี่
ไปเคไปเค
นี่แล้วเนาะ
โอ้ปลาดุก
เออไปเก่งไง มึงอยากได้เห็นไปปล่อยสาวเนี่ย
เดี๋ยว มาวันนี้อยู่ นั่นน่ะไหลไหลไหลเนาะ เฮ้ย
นั่นน่ะพ่อตุ้ย พ่อตุ้ยมันอ่อนไปทั้งเทื่องพุ่นน่ะ
นั่น เฮ้ย
นั่น
กูบ่อยากบายคักแต่มันเป็นยังอยู่ดีกว่า มันเอียง
ว่าเข็งปักมุนเบิดล่ะ
มุนนี่อยู่ เอาเด้อ งั้นวะ ว่ามันปลาบ่ดิ
หายางหาปลาคอใหญ่ไหมเก่า
ห่วย หาอีกก่อน
เอาเรียบร้อย น้อง 50 บาท หัวหน้าเพิ่นว่า
โอ้
คุ้มค่าแล้ว คุ้มค่า
เขาเอาซื้อๆ ปลาหลาย
เนาะ ปลาก็หลายหลาย ได้ฮอดกบพุ่นน่ะ เอาเต็มถัง
โอ้ย จะเต็มหม่องได้
ไปเก้าตลาดหนองคูเฮา
จักเต็มหม่องได้
ไปตลาดหนองคูไป
เอาขึ้นรถเฮาเมียวะ
เมื่อก็นำไปกินแล้ว
ปลาเดี๋ยวนี้ก็ยัง
เอากุญแจรถใส่กระเป๋าจานบุ
เอามันถืออันนั้นบ่ มันบาดเจ็บ
ไปยัง มันถืกเหล็กแทง
อันนี้นี่มันสอยกัน
ถืกเหล็กแทงเอียน
ว่ามันหางเลยนะ